อยู่กับพี่เจ สวัสดีครับ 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 พี่เจ พามาชมบรรยากาศ อยู่ในบิ๊กซีเนาะทุกคนอยู่ในบิ๊กซีพี่เจ สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวเราจะไปหาไอติมกินกันทุกคน สวัสดีครับ รอเพื่อนแป๊บ อ่าฮะ โอเค สวัสดีครับ Hello Hi my name is Jay for the channel Ji Family. Thank you for watching. Thank you very much. Thank you so much. สวัสดีทุกคน น้องนาริสา สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจมาอยู่ในบิ๊กซีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาไอติมกินกัน เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่นุช พี่นุชสวัสดีครับผม ดูครับผม ผมอยู่ในบิ๊กซีครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปหาไอติมกินกันครับ ก็บิ๊กซีก็อันนี้ก็เป็นศูนย์อาหารเขาเนาะ ด้านนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ก็เป็นสวนสนุก เดี๋ยวจะพาไปกินไอติม Dairy Queen Dairy Queen ครับ เดี๋ยวไปหาไอติมกินกันครับผม อยู่ที่สวน นี่ก็เป็นสวนอาหารเขาครับ ไอ้ดอกฟ้าบนี่นะครับผม ก็ โซนใกล้ศูนย์อาหารก็เป็นโซนเครื่องเล่นของน้องๆเด็กๆครับผม โอเค นึกว่ามาเปิดบูธครับ ขายของครับ บิ๊กซีกับตลาดอยู่ใกล้กัน ผมมาขายของเนาะ แล้วก็เข้ามาบิ๊กซีครับ เข้ามาบิ๊กซี โอเค น้องนาริสา ไป เดี๋ยวเราไปหาไอติมกินกันครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดเป็นกล้อง หน้าหรือกล้องหลังดี กล้องหน้าก่อนนะ อยู่กับผมแล้วก่อน ไปเดินทาง ครับ กล้องหลังก็ได้เนาะ กล้องหลัง โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็DQ MK เนาะ อันนี้ก็พิซซ่า นี่ก็ MK อันนี้ก็ <laughs> อันนี้โคตรน่ากินนะครับ ไฟมันก็กระพริบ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  อันนี้โคตรน่ากิน ไอ้นี่มี ตัวนี้น่ารักมากเลย เป็นลายคิตตี้ นี่เป็นเค้กเนาะ เป็นเค้ก